รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบ5เสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอน 76 ปีของยายยังขับเรือรับนักท่องเที่ยวล่องลำน้ำป่าสักลพบุรีที่อยุธยานะ <laughs> จะบอกให้
ที่นี่
หน้าวังจันทร์เกษม
อยุธยา
อยู่กับยายมาตั้งแต่เล็ก อยู่กับยาย
ที่นี่
สายน้ำป่าสักลพบุรี
คุณยายท่านนี้มีอายุถึง 76 ปีแล้วแต่ท่านยังทำหน้าที่ในท้ายเรือคือขับเรือหางยาวรับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและเทศลงล่องลำน้ำป่าสักลพบุรีเพื่อชมความงามของตัวเมืองอยุธยา
แล้วยายอยู่ทุกวันนี้อยู่กับใครอยู่กับตา
อยู่คนเดียวตาเขาเสียไปได้2 ปีแล้ว
อยู่คนเดียวเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
จะมีหมามีแมวมีแมวอยู่ 5-6 ตัวมีหมาตัว
บ้านเก่าๆหลังนั้นนะ
จ้ะบ้านตรงนั้นแหละ แต่จริงๆแล้วบ้านนะมันมีข้างบนหลังวัดแต่ลูกสะใภ้ลูกชายเขาอยู่แล้วลูกชายเขาไม่อยู่เขาไปบวช ลูกสะใภ้เขาก็อยู่กับหลานหลานก็ไม่ค่อยอยู่หลานไปอยู่โรงงาน
ยายทำหน้าที่ตรงนี้มาถึง50 กว่าปีแล้วและวันนี้อายุก็ปาเข้าไปตั้ง 76 ปี
ล่อง เรือมาหารัก สักคน
มีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างบนสายน้ำที่ขับมา50 กว่าปี
มันก็เปลี่ยนแปลงสิคะก็ ผู้โดยสารไม่ค่อยใช้บริการ ท้องที่ไม่มีเลย ธรรมดาจะมีคลองอ้อมกรมสรรพาวุธ บ้านม้า แล้วก็คลองสวนพริกก็คนจะลงประจำ ถ้าออกมาตอนเมื่อ10 กว่าปีป่านนี้ป้าก็ได้แล้ว100-200
ยายอยู่กับเรืออยู่กับน้ำจึงมีความชำนาญเรื่องนี้
เดี๋ยวนี้คนมันเปลี่ยนแปลงไปมอเตอร์ไซค์หมด ใช่ไหม ถ้าเขามาลงกับเราเนี่ยถ้าเราไปเลยไปตรงสรรพาวุธเนี่ยค่าเรือต้องเป็น100 แต่เขาไปช่างแสงเนี่ยก็แค่50 บาท
คนหายไป
จ้ะคนหายหมดเลย
ทำให้รายได้เราก็ถดถอยลง
หมดเลยฮะ หมดเลยบางวันมาขับเนี่ย3 วันที่วันก็ไม่ได้ออก เพราะเขาเรือเรามันเล็กไงเขาไปเรือใหญ่
เหลือประมาณวันละเท่าไหร่ประมาณที่เราได้
3 วันไม่ได้ก็มีก็กินนี่ที่มันได้วันนึง700ก็กินไปจนหมดแล้วก็ได้
ยายเคยขับมาตั้งแต่น้ำมันเบนซินลิตรละเท่าไหร่นะ
ลิตรละ6 สลึงอ่ะ
พบปะผู้คนมากหน้าหลายตามีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติจึงทำให้ยายพูดภาษาสื่อสารกับฝรั่งได้
Tom Tom where you go last night I love เมืองไทย I like ผัดผม
ฝรั่งพอเจอแล้วเห็นอายุเยอะ
ฝรั่งผู้ชายสองคนแก่ละ พอเขาตกลงกับเขาในหัวรอน่ะบอกว่า500เขาบอกไปไปไปโอเคโอเคพอลงมาถึงเรือแล้วเขาถามหา driver เราก็บอกเนี่ยชี้เนี่ย driver เขาบอก no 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 แกแกเขาว่าอย่างเงี้ย
แกไป
แกบอกแกแก driver จะไปสาวๆ
ชีวิตคืออะไรแต่ที่แน่ๆชีวิตคือการเคลื่อนไหวเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดและเพื่อให้คนรอบข้างอยู่รอดด้วย
แกนี่เขากลัวเราจะไม่ไหว
ไม่ทราบฮะเราก็ไม่ได้ถามเขาก็เดินไปหัวเราะไปเลยสองคน
ไม่ขี่ไม่ไปเลย
ไม่ไปค่ะไม่ไปตกลงกันแค่500เอง
เนาะ
จ้ะ
นี่เป็นประสบการณ์
จ้ะประสบการณ์ไม่เป็นไรเราก็เอาจะแค่เขาไปกับเรา แต่ถ้าเขาไปกับเราเขาก็จะบอกนี่วิธีพูด นะยกมือนิ้วโป้ดีมากพอขึ้นเนี่ยตกลงไป700เขาก็ให้ทิปอีก2คนกับ200ที่นี่
มีหลายชีวิตเคลื่อนไหวไปมาอยู่
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าการเดินทางของชีวิตไม่มีหยุดนิ่งจนกว่าลมหายใจเฮือกสุดท้ายขอรับ
และนี่คือ
ชีวิตของคนขับเรือรับจ้าง
อายุนิดเดียวนะ
อายุนิดเดียว
แก่ไม่ลงเสียแล้วแม่แก้วตาโลกเราโซภาเห็นแล้วมันน่าพะวงเดี๋ยวปีเดียววันกายเรานั้นมันแก่ แต่หัวใจแปลกแท้ทำไมถึงแก่ไม่ลง ข่าวดีๆกับพี่คำรณเป็นอีกชีวิตที่มีความงามของการเดินทางการต่อสู้การทำงานที่น่าทึ่งน่าสนใจในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ <laughs> จะบอกให้
แต่หัวใจแปลกแท้ทำไมถึงแก่ไม่ลง